สาม
อ่ะโอเคใครอยากให้ผมแจกพระ100,000 องค์ในช่วงตรุษจีนนี้ ให้คอมเมนต์เข้ามาช่องทางผม Facebook ใหญ่ชินบัญชรช่องทางผม FC ใหญ่ชินบัญชรอันนี้ YouTube นะครับและช่องพี่TraiThep ใหญ่ชินบัญชรใครอยากให้ผมแจก100,000 องค์คอมเมนต์เข้ามาเยอะคอมเมนต์เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะแจก100,000 องค์ฟรีๆแล้วใครที่จะมาในงานผมผมจะให้ล้วงนะครับอาจจะเป็นกำละ 2,000 หรือ 1,000 ขึ้นอยู่กับ FC โกจานที่มานะครับขอให้มากันหลั่งไหลรอบนี้เราจะแจกชุดเบญจภาคี5 องค์ฟรีๆโดยไม่คิดสตังค์แต่ใครจะร่วมทำบุญกับเรายินดีนะครับเราจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ไปใช้ประโยชน์คือการจัดสร้างโดมองค์พญานาคในครั้งนี้นะครับงบประมาณอาจจะเยอะแต่ผมเชื่อว่าแรงศรัทธานะครับสายมูแล้วก็แรงศรัทธาของผมน่าจะเยอะอยู่ครับ